060 on the beat.
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม Majorette Exciting Car Series 2 กันนะครับ แอดมินซื้อมาด้วยกัน 4 กล่องนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าใน 4 กล่องนี้จะมีคันที่เป็นคัน rare หรือเปล่านะครับ สิ่งที่แอดมินอยากได้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Nissan Skyline GTR R34 นะครับ ต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่าจะมีไหม 1 ใน 4 กล่องนี้นะครับ และคันแรกของเรานะฮะ เปิดออกมาพัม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 เฮ้ย ได้ Nissan Skyline GTR R34 จริง ๆ ด้วยนะครับโอ้โหแอดมินดีใจจนกล้องสั่นเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราเคยเห็นอยู่ในแพ็คของ Majorette นะครับ สีเขียวแบบนี้เลย สวยดีเปิดฝากระโปรงได้ด้วยนะครับงานอย่างเนี้ยบ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้แอดมินเปิดกล่องสุ่มโมเดลรถแบบนี้อีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า